หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
ไอ้ยังไปตกกลางน้ำเลยวะน่ะ
ออกเวรนะออกจบไปนี่
อ๋อแล้วไม่ไปตกกลางทะเลแล้วเหรอครับ
ก็ว่าไอ้เหี้ยทำไมร้านเคมีอาสาของสามคันไอ้สัตว์ช่างกูไปอยู่ที่
ตรงกลางก็เหมือนเดิมอะครับ
เออตรงไหนก็เหมือนเดิมอะ
บางคน
ดวงดีไหมครับน้องสาว
ได้อยู่ครับ
ยังไงได้ปลาเยอะป่ะไอ้หนุ่ม
เยอะเยอะ
พี่ได้เต็มเลยปลาเนี่ย ปลาป๋องไงเฮีย สัตว์เอ้ยปลากระป๋องใช้ได้เลย
เออไม่รู้กระป๋องไง
เนี่ยปลาป๋องไอ้เฮียเบ็ดกูก็แตกโอ้
ผมมาตกเบ็ดหนูหักไปอันเดียวเอง
มันตกเบ็ดเก่งอะสิ
ตกเบ็ดเก่งตกประจำอะ
ธรรมดา
เรา
ตกไม่เป็นไงพอดีเบ็ดพี่มันใหญ่ไม่ค่อยตกเบ็ดเท่าไหร่
<laughs>
เบ็ดพี่คันใหญ่ไง ไม่ค่อยเน้นตกเบ็ด
เบ็ดใหญ่แล้วยาวไหมครับ
จุกอะ ปลานี่จุกเลยอะ บอกเลย ไม่ต้องบอกว่ายาวหรือไม่ยาวอ่ะเพราะพูดแค่จุกก็รู้แล้วอ่ะก็ยังอยู่นี่ไอ้หลามเนี่ยใช่ปะวะช่างทางผ่านใช่ปะไอ้นี่ไอ้ฉลามปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอหนูรู้จักฉลามเหรอ
รู้จัก
หนูชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนาง
นาค อ๋อนาคไกลมากเออจำได้แล้วไอ้หลามมันทรงผมสีอะไรอ่ะจำได้ปะ
สีขาว
มันไม่ใช่นี่เหรอวะเนี่ยแสงมันอาจจะสะท้อนเปล่าเนี่ยชุดมันก็สีดำนะ
ไม่ใช่ ถ้าโพสก็ต้องเป็นพี่โอเล่เพราะพี่ฉลามชอบอยู่กับพี่โอเล่
โอเล่ใครอ่ะ
พี่โอเล่
อ๋อไอ้หนุ่มอะไรเนี่ยนะสูตรน้ำเงินนะ
ใช่
ทำไมเขาเตาะอยู่เหรอ
มันกิ๊กกันอยู่
ไม่เขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนกัน
เออเห็นพูดอย่างนี้ประจำเป็นเพื่อนกันหนุ่มๆถามโสดเปล่าครับโสดเพื่อนกัน
หลังไหม
พอถามผู้ชายเพื่อนกันป่ะครับกึ่มเพื่อนกึ่มแฟนครับ กูละงงเลย
ตอบไม่ตรงคำถามใช่ไหม
เออเนี่ยเดี๋ยวกูจะเปิด story แย่งเมียเนี่ยเดี๋ยวล้อเล่นนะล้อเล่นไม่มีปัญญาทำอะไรเขาหรอกพูดไปงั้นแหละหลังไมค์ไงหลังไมค์เราพูดอย่างเงี้ยตอนหน้าอ๋อขอโทษครับครับพี่
คนอื่นสิคนอื่นคนอื่น รับหลังรับหลังได้อยู่แล้วรับหลัง
อันนี้รับเรารับหลังไงโถ่ไอ้สัสรถที่เมียมึงขับก็รถกูอะไรอย่างงี้นี่ดึงมาหน่อย
นี่
แต่เขาซื้อนะไม่ได้ให้ฟรีนะ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยทำทรงคุยแบบโอ้โหเสียไอ้สัสที่ไหนได้เขาซื้อกูแต่งไปเป็นแสนนะแต่พี่จะขายแค่40,000เนี่ยแต่พี่เห็นว่าเออเป็นคนของใจดีพี่ก็ลดให้อีก10,000เหลือ30,000อ่ะ
แล้วผู้ชายลดไหม
โอ้โหคิดเพิ่มไอ้สัสเหมือนมึงอะมาซ่อมมากูเนี่ยกูคิดเพิ่มเลยผู้หญิงฟรีครับผู้ชายคิดคูณ2
พี่ พี่ พี่เป็นช่างเหรอ
ใช่ครับโถดูทรงด้วยเนี่ยทรงไม่ช่างอ่ะเนี่ยทรงนี้นี่เด็กช่างทำหาเลยเนี่ยดูผมพี่ด้วยนะแสกกลางขึ้นอยู่กับคนใส่อ่ะน้องถ้าอย่างเป็นพี่ใส่มันก็หล่อธรรมชาติแหละ
ไม่ใช่
มันแล้วแต่หน้าคนน่ะเธอ
หน้าพี่มันหล่อใส่อะไรก็ดูดีไปหมดแหละคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองอ่ะน้อง หล่อหล่อไม่แดกหรอกแต่ถ้าเจอหน้าแปลกๆพี่แดกเรียบอะ ถ้าหนูไม่เชื่อในคารมพี่นะให้ทดสอบดูได้นะหนูจะได้รู้ว่าคารมพี่แม่งของจริงก็เทสคารมให้ดูไงว่าเออจีบน้องกระต่ายติดเปล่าไอ้ชื่ออะไรนะไม่ใช่เป็นกระต่ายนี่ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ ชื่อหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นาคอะไรนะไอ้คนที่พี่จะจีบชื่ออะไรวะ
เอา
ฉลามเหรอ
อ๋อเอ้ยหลามหลามไอ้กระต่ายมาไงวะเนี่ยกูโอ้
เออหลายคนจัดไงพี่อะจำชื่อผิดแล้วเนี่ย
ไม่ครับไม่ไม่คนนั้นมันอยู่ในใจไงพอดีในสมองพี่ก็เลยไม่ได้จำไปแล้วหนึ่งดอกไอ้เหี้ยโคตรแก้ตัวแบบหน้าด้านๆหนูต้องฟังคารมพี่ดิจะได้รู้ว่าจีบไอ้จระเข้ติดป่ะไอ้หลามติดป่ะ
เรียบร้อย
จะแค่
อันนี้หนูสนิทกับไอ้ฉลามแค่ไหนอะ
บอกแล้วให้ใช้ออฟตัส
นี่เดี๋ยวหนูส่งคลิปให้พี่หลามดูเลย
ใช่เหรอ
ที่เรียกเขาจะเข้อะเดี๋ยว
หนูสนิทกับไอ้หลามแค่ไหนอะ
ก็ไม่สนิท
รู้จักกันกี่วันอะ
ก็นานแล้ว
เห็นบอกช่างเห็นบอกช่างจีบอยู่อะมันมีคนคุยยัง
หนูเคยเห็น พี่ฉลามมาชอบพี่กระปอมส่วนพี่บางลีก็ตามจีบพี่ฉลาม
ชอบ ฉลามชอบกระปอม
เขาชอบแบบ
ชอบกระปอมโอ้
ตายแล้วแล้วไม่มีคุณเดย์อยู่ในใจเลยเหรอ
เออ
ไม่เคยได้ยินชื่อพี่ด้วยซ้ำอะไม่เคยได้ยินชื่อพี่ด้วยซ้ำอะไม่เคยได้ยินชื่อพี่ด้วยซ้ำอะ ไม่เคยพูดถึงพี่เลยนะ
เออแม่งเอ้ย
โอ้ยไม่ต้องย้ำก็ได้นะ
เออตายแล้วไอ้เหี้ยกูจบโลแล้วไอ้สัส มันมีอะไรดีกับพี่วะน้อง
มันมีหางไงพี่มีหางวะล่ะ
หนู
โธ่
ช่างหนูไม่รู้จักใครเลยสักคนหนึ่งรู้ว่าพี่เป็นแอดมินอะ
ไม่ใช่ครับ
วันนั้นอะ
วันไหน
วันที่ประชุม
อ๋อไอ้ประชุมอะนะคือพูดง่ายๆนะผมเป็นคนรู้จักกับเขาอะว่าง่ายเออผมแค่คนรู้จักอะผมแบบ
ช่วยงานอะไรเงี้ย
ช่วยเออประมาณนั้นอะ
เอาอารมณ์เข้ากับพี่
นี่ถ้าพี่ทำได้นะพี่จัดแล้ว
คือปรับอะไรปรับอารมณ์ความรู้สึกให้เข้ากับคุณเหรอ
ใช่ครับพี่จะปรับให้เขาอะติดใจพี่รักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้กูร้องไห้หากูอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
เกิน
อืม ถ้าพี่เป็นแอดมินนะพี่จะทำอย่างนั้นเลยแต่นี่พี่ไม่ใช่ไงส่วนใครเข้าใกล้ฉลามกูแบน
โอ้โหเกิน
คุณเดย์ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่ให้เขามาสนใจอ่ะ
หนูไปซ่อมรถหนูไม่เคยเจอพี่เลย
ก็พี่ไม่เคยอยู่ไอ้น้อง
ทำไมพี่ถึงไม่อยู่
ก็พี่ดูแต่ฉลามอ่ะ
เออวันวันพี่หาแต่ฉลามอ่ะ
หนูอยู่กับพี่ พี่แม่งคือความหวังของหนูอะ
เออเนี่ยความหวังของทุกคนเลยเนี่ยจริง
อืม ใช่แต่ไม่ใช่ความหวังของกระปอมเอ้ยไอ้อะไรชื่อแหละฉลามอ่ะ
เออ
แม่งเอ้ยเศร้าอ่ะเออพูดถึงจะลองคารมนี่หว่าลืมเลยน้องน้องเป็นอยากลองไหมน้องถ้าน้องลองพี่กลัวน้องติดใจนะ
ไม่เอาเดี๋ยวเขิน ไม่เอาเดี๋ยวเดินตามตูดพี่ทำไงอะ
หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อหน้า
นาคอ่ะพี่ไม่เชื่อหรอกหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
21
โอ้โหยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลยดูจากเสียงพี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ปะพี่จะดูว่านางสาวหรือว่านางฟ้าน้อง
ทำไมอะ
ไปแล้วหนึ่งดอกไอ้สัส
เฮ้ยได้นะได้นะ
โอ้โถ
ไปตีด้วย
เสียดายน้องฉลามมันไม่เจอกูก่อนไอ้เหี้ยกูไม่ว่างไง
พี่ถ้าเราส่ง
เอาอีกมุกไหมเอาเรื่อยๆไหมเดี๋ยวพี่แบบเล่นเรื่อยๆแบบยาวๆตามคารมพี่เลยไหมเดี๋ยวพี่จะได้ไปเล่นกับฉลามต่อแต่ต้องเหลือไว้หน่อยนะเพราะเดี๋ยวเล่นหมดปุ๊บ
ไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวคืนนี้ หนูนอน คืนนี้หนูนอนละเมอทำไงอ่ะ
โอ้โห แค่โทรมากิ้งเดียวพี่ไม่รับหรอกเพราะพี่นอน
เอ้ยพี่นอนฝันถึงใครหรือเปล่า
ฉลามมันดิ
เออพี่เปิดโทรศัพท์นั่งดูบิโก้ไลฟ์ทุกคืนเลยนะ
ฉลามอะนะ
<laughs>
จริง
เหยื่อพี่หมดแล้วอ่ะหนูพอจะมีสัก200ไหม
หนูมี150อยู่ในรถ
พี่อยากติดหนูอ่ะ มุกนี้ได้ไหมเข้าใจมุกกูอ่ะ
นะ ไม่เข้าใจ
ได้นะ
เขาเข้าใจมุกกูอ่ะ
หนูไม่เข้าใจ
พี่บอกว่าพี่อ่ะขอยืมเงินหนูหน่อยได้ไหม200
ได้
แล้วหนูก็บอกว่าเออเอาไปทำอะไรพี่ก็บอกเออพี่อยากติดหนูไงเข้าใจไหมเนี่ยอยากเป็นหนี้หนูอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอออยากติดหนูอ่ะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
กูบางทีนะกูต้องถามอายุก่อนเล่นจริงๆว่ะบางทีแบบเล่นมุกอะไรไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เอ้ยผมบอกตรงเลยนะ
ฉลามอายุเท่าไหร่รู้ปะ
พี่ฉลาม
ประมาณ 20กว่า
20
แก่กว่าหนูอ่ะ
แกหนูอีกเหรอ
ใช่
หนู
มัน40ได้มั้ง
โอ้โห
สิบบ้านอ่ะ
ไอ้สัส
25 26
25 26แล้วเหรอโอ้โหแล้วไปชอบเด็กหัวโปกเนี่ยนะไอ้เหี้ย
น่าจะเพราะว่าเขา พี่พี่แล้วเออเขาเป็นเพื่อนพี่โอเล่พี่โอเล่เขา28
ฮะโอเล่28เหรอนะคนไหนวะโอเล่เหี้ยอ๋อโอเล่เองอ๋อเป็นงั้นแหละจำไม่ได้หรอก
โอเล่เอง
จำใครไม่ได้นอกจากน้องหลามอะ
หนูจะหยิบอะไรหนูลืมแล้วเห็นไหมพี่อย่าชวนคุย
เนี่ยคุยพี่มันก็อย่างเงี้ยขี้หลงขี้ลืมอะเอาอีกไหมเอาอีกมุกไหมพี่มีเต็มเลยอะพอดีคารมพี่แบบปาดเปรียงอะรู้จักนิวเอ็กวะ
รู้จัก
คือถ้าพี่ทำนะนิวเอ็กไม่ได้เกิด
หนูเคยติด หนูเคยติดในเอ็กอยู่พักหนึ่งด้วย
แต่ถ้าหนูมาอยู่กับพี่อะพี่มีทุกอย่างพร้อมให้หนูเลยนะไม่ว่าจะบ้านรถเงินเดือนพร้อมหนี้สินด้วย
ไม่เอาอะหนูไม่เอาพี่แค่นั้นแหละ
ไม่เอาอะ แล้วน้องหลามจะเอากูไหมเนี่ยน้องคนนี้เขาไม่เอากูละ
พี่เดี๋ยวหนูคุยให้เวลา ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีฮะ
เสียงแห่อมยาอมปะ
สเต็ปซิลปะล่ะ
มีอย่างอื่นให้อมไหม
มีครับเป็นบ้องเลยอ่ะเป็นยาอมแต่ยามันเป็นยาน้ำนะสนใจไหม
เอ้ยน้องให้เองตกปลาแล้ว
เป็นน้
โตพอครับเอายาเม็ดก็ได้ครับ
โอเคยาเม็ดมีอยู่2 เม็ดอ่ะลูกข้างๆข้างบ้องอ่ะ
แล้วทางจะขมนะดูเม็ดนั้นอ่ะ
แบบสวนมีไหมครับ
ำเห็นภาพเลยเอาจริง
2 เม็ดน่าขมนะดู
เห็นว่าอะไรเขาก็บอกยาเม็ดก็นี่ไงยาเม็ด
ขมนะน้องยา2 เม็ดนั้นอ่ะ
มันขมนะต้องแบบ
อืม
เออยาสอดมีไหมครับ
กินน้ำ
ติดคอด้วย
ยาสอดเหรอยาสอดไม่มีอะครับมันเป็นยาออกแนวแบบอมอมอ่ะมีแต่ยาอมอ่ะมันมีอมแบบบ้องกับอมแบบเป็นเม็ดอ่ะเอาอมแบบไหนอ่ะ
ไม่ มันจะขึ้นหืนหน่อยอะแค่นั้นแหละ
มันจะอะไรนะ <laughs> หือหืออะไรสักอย่างก็คืออะไรหือหือเนี่ย
ขึ้นหืนไงแบบกลิ่น
ก็ยาเป็นหืนเนาะ
อ๋อกินหืนหืนอ่ะนะ
เออยาเออ
อ๋อมันชื้นหรือเปล่าเก็บไม่นาน
เออมันน่าจะชื้นๆนะถ้าเป็นอาการนั้นอ่ะ
ที่หลังต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะก่อนกินอ่ะ
มันต้องล้างก่อน
ล้างต้องล้าง
ใช่มันต้องล้างก่อนคือถ้าไม่ล้างก่อนนี่มันอาจจะแบบเออหืนหืนอะไรอย่างนั้นแหละ
เออหืนอะ
อืมมันจะฉุนๆเปรี้ยๆหน่อย
เออ ใช่ใช่
เหม็นเปรี้ยวอ่ะ
มันจะเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม แต่ถ้าเกิดไม่ล้างเนี่ยมันจะได้รสชาติเต็มๆเลย
อ่าแบบติดปากอ่ะกลิ่นมันจะติดปากอ่ะ
ได้รสชาติเต็ม
กินยา
เอ้ยกินยา
เอ้ยหนูอย่าลืมเป็นแม่สื่อให้พี่ด้วยนะโอเคอะแม่งเลิกกันเลยอะแต่พี่ก็ขี้เกียจไปคุยอะบอกเขาเลยว่าเออเดี๋ยวกูจะเอาเดี๋ยวจะจีบอะกูยังไม่เคยไปคุยกับแม่งเลยเหี้ย
เนี่ยพี่เดย์ชอบ
แล้วหนูมีรถยังอะนี่รถหนูใช่ปะ
ใช่
ถ้าหนูอยากได้รถดีกว่านี้นะหนูมากับพี่
จริงหรือเปล่า
จริงครับแล้วหนูมีบ้านยังอะ
ยัง
ยังที่ยังไม่มีมากับพี่ได้แล้วหนูมีลูกยังอะ
ไม่ละ
มีแล้วเหรอถ้าอยากมีเพิ่มก็มากับพี่ได้นะ
ใช่ ไม่เอา
เดี๋ยวพี่ ช่วยเลี้ยง
มึงไปต่อไม่ได้
เอา
พี่ช่วยเลี้ยง <laughs> ต่อยฉลาม
ไอ้อารมณ์ต่อยฉลามยังเอาอ่ะไม่เกรงกลัวเลยเหรอ
นี่ใช่ ฉลามที่พี่ตามหาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ขายได้เท่าไหร่ครับเนี่ยเออเนี่ยฉลามเนี่ยไอ้ใช่
พี่ไม่เอาฉลามนี้พี่เอาฉลามแบบเป็นตัวแบบกลมๆบูมๆอ่ะ
เมื่อกี้ไงฉลามที่คิดถึงอ่ะใช่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉลามนี้
ไปไหนแล้วอ่ะฉลามไปไหนแล้วอ่ะ
ฉลามที่พี่คิดถึงมันเป็นกลมๆสองลูกอ่ะ
หารักแท้พี่หารักแท้
กลมๆหลง
หมายถึงไอ้เนี่ยหูฉลามอ่ะ
คุณโกโอ้ย
อ๋อ
เออเบื่อหน้าจออยากมองหน้าจังเลยน้องฉลามเนี่ย
เด็ก
ได้แค่มองครับพี่ชายเอาจริงๆ
เออน่าจะมองน้องฉลามอยู่ในแค่ในจออ่ะ
เฮ้ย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 
เด็กเด็กเด็กมานี่หน่อยเด็กอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าค่าไฟขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เบื่อแล้วคำคมอยากคำนมบ้างยังเลยแม่งพอละจบ
เด็กไปทำให้ค่าไฟมันลดหน่อยเด็ก
ดูเหมือนกันครับ
ช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยเด็ก
นอนไม่หลับเลยกูง่วงหาวหลายรอบแล้วเนี่ยแต่นอนไม่หลับเลยคิดถึงน้องไอ้เคเนี่ย
สรุปเขาชื่อน้องอะไร
ก็กระต่ายไอ้ ฉลามไง
อืม
เนี่ยมึงพากูหลอนนะ
เดินไปบอกเลยเนี่ยเฮ้ยผมชอบ
ไม่ได้น้องในอู่ชอบอยู่เดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติด
หน้าเราก็ไม่ติดกับมันอยู่แล้วเนี่ย
น่าดิอันจริงก็ไม่ติดอยู่แล้ว
แล้วจะต้องกลัวไหม
โอ้แต่น้องมันเคารพเรา ดูเราก็ต้องมาเป็นรุ่นพี่ที่ดีไม่ใช่แย่งของน้อง
เฮ้ยแต่ในเรื่องความรักมันไม่เข้าใครออกใครหรอกบอกมัน
เฮ้ยอย่าไปบอกนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าไปบอกเรื่องกูนุ้ยไอ้สัตว์ ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าไปบอกนะไอ้เหี้ยบอกปะน่ะ
ไม่ใช่ละมันบอกว่าชื่อชาบูดอะ
ชื่ออะไรนะ
ชานม
โถไอ้สัตว์ได้แต่งตัวเหมือนกันเลยเหี้ยกูนึกว่าใช่
ไอ้อะแล้วผัวมันควงแขนอยู่ด้วย
นี่เดี๋ยวพี่คุยเอง
ตอนบ่ายมันตกอยู่ไอ้ฉลามอะ
นักเลงเขาคุยกันไงเดี๋ยวดูใช่ไหมคุยแบบได้คำตอบปุ๊บปั๊บเลยดูนักเลงเขาคุยกัน
โอ้
มันนี่
วิถีเรื่อง
ไหนไหนโชว์คารมหน่อยูเนี่ย
ด วิถีลูกผู้ชาย
ได้โอกาสโชว์คารมแล้ว
มึงดู
เอ๊ะ เอ๊ะแต่ผัวเขาคล้องอยู่นะ
ผัวอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดการเอง
ผัวเขาแขนคล้องไว้อยู่นะ
แบบเงียบกริบแบบเงียบกริบเลยเดี๋ยวมึงดูนะ สวัสดีครับพี่ชาย พี่ชาย
ตั้งใจตกแหละ
<laughs> ตั้งใจตกเกินครับพี่เป็นเพื่อนกับไอ้กระปอมเอ้ยฉลามอะครับ
ไม่รู้จัก
รู้จักครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
มีคน
ไปดิมึงไปดิมึงอยู่ทำอะไรอีกอะ
อ๋อแล้วตอนนี้ฉลามไปไหนแล้วอะ
ทำไม
เออเห็นนะ
ฮะ
มึงไปยุ่งอะไรเห็นนะเขาบอกมึงยุ่งอะไรเขาบอกอย่างเงี้ย
ทำไม
ผมไม่ได้บอกคือตอนนี้คือน้องหลามเขาไม่อยู่เลยใช่ไหมตอนนี้ในประเทศอะ
อยู่
อยู่อะอยู่ไหนอะ
พี่เป็นใคร
<laughs>
เอาไม่นะ
เป็นเพื่อนกับฉลามอะ
เป็นเพื่อนฉลามเพื่อนไปเถอะมึงไม่ถามเขาทำเหี้ยอะไร
ชื่ออะไร
ชื่อมากอะ
ชื่ออะไร โอเคนั่น
เนี่ยพอดีว่ามีคนชื่อเดย์เขาคิดถึงอะครับช่วยมาหาที่ตกปลาได้ปะ
อะไรมึงอย่าไปพูดพล่อยๆดิไอ้สัตว์มันคุยว่าไงครับเมื่อกี้
อืม
พูดอะไรถึงผมปะ
คุยกับใครอ่ะ
มึงไม่พูดอะไรมึงอย่าไปพูดมั่วซั่วดีไปเสลอรู้อีกอยากเสลอรู้อีก
เฮ้ยสาวสาว สาวเหรอ
ไอ้สาวเหรอเฮ้ยไปดิ บอกขอไปด้วยได้ไหมครับ
สาวสาวเยอะปะ
เออสาวเยอะปะบอกดิ
สาวสาวเยอะปะ
บอกพี่เดย์อยากเปิดหูเปิดโลกเปิดตาหน่อย
เยอะเหรอ ไม่มาตกปลากันบ้างเหรอคือตอนนี้อ๋อคือตอนนี้จกอย่างเดียวโอเคโอเครู้เรื่อง
จกอย่างเดียว
จกอยู่
บอกดิพี่ก็จกเก่งนะให้พี่จกไหม
จบกับหนูนะ
พี่จกพึมๆเลยนะ
ฮะหนูจะให้จกอะไรนะ
เขาจบกับหนูนะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เขาจกกับหนูอ๋อ
อืม
ไปถามตำรวจดูดิ
โอ้โหถ้าจกกับพี่นี่ชะตาขาดพี่บอกเลย
อะไรครับรอดครับ
ไม่พี่หมายถึงถ้าจกกับพี่อะชะตาขาด
มาลองจบกับหนูไหมล่ะ
อืมพอดีพี่ขับไม่เป็นพี่เน้นขี่อย่างเดียว
แต่เขาตึงเกินไปหนูอันนี้หนูสู้ไม่ไหว
อะไรตึงนะครับคาร์ดเหรอมาขับรถพี่ไหมเกียร์กระปุก
ไอหนูมีรถ
แล้วเกียร์พี่ใหญ่เปล่าน้องเขาจับไม่ค่อยถึงนะเกียร์ใหญ่อ่ะเอ้ยเนี่ยที่รักคนเนี้ยเขาบอกว่าไม่รู้จักกูอ่ะตัวคนเนี้ย
เออเขารู้จักไหม
มึงใครอ่ะ
เอ้ยโคตรเศร้าอ่ะ โคตรแหลกอ่ะ
อะไรหนูถามว่าพี่ใคร
จริงเขาพูดจริงๆพี่เดย์เขาพูดถึงพี่ตลอดเลย
ไม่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  หนูอย่าพูดอย่างนั้นโอ้ย สัตว์เอ้ยทั้งผัวทั้งเมียแต่ละตัว กูหยอกเล่นไอ้เหี้ยมึงอย่าไปคุยจริงอะตุกแยะตุกแยะตุกแยะโอ้เซิร์ฟยังแหลกอะแตก
เฮ้ยกระตุกอะไรอ่ะ โอ้โหเมียผมปั้นน้ำเป็นตัวทำอะไรเพื่อพี่บ้างก็ไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิ
เป็นไงคุยอะไรบ้างบ้างอ่ะ
ไม่คุยอะไรก็คุยเล่นเฉย
แล้วหนูไปพูดถึงพี่ทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่เขาหยอกเฉยๆเปล่า
เออ
พี่ก็บอกพี่หยอก
พอดีพี่ มันพี่หยอกอะแต่ได้ก็เอาหมดแหละ
โอ้ ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
<laughs> เป็นยังไงเดี๋ยวพี่หามุกใน Google มาหนึ่งรอพี่แป๊บ
โอ้กระดาษ
เล่นเล่นกับไอ้นี่หมดไปแล้วไอ้เหี้ยจะซ้อมรบกัน สวัสดีครับน้องฉลามสวัสดีครับเสียงได้ยังเสียงได้ยัง
เทสเสียงด้วยนะ ชอบเสียงแบบวัยรุ่น boxing อ่ะ
สวัสดีครับน้องฉลาม
เออมา
ทำอะไรอ่ะ
เออมา
ไอ้เหี้ย
เต็มซิลไหมน้อง เวลาเจอเวลาพูดเวลาฉลามเจออย่างนี้เขาจะบอกเต็มซิลไหมคะ
อ๋อฉลามชอบทำเสียงนี้เหรอ
เอ้ย
สวัสดีครับน้องฉลาม
ฉลามก็ชอบเสียงแบบนี้ป่ะชาลม
ไม่
กูว่าเขาชอบเสียงงั้นแหละไอสัตว์ไม่งั้นไอ้กระตุงกระปองอะไรไม่ติดหรอก
ไอ้กระป้อมมา
เออ
บักกระป้อมอ่ะน้องหลามก็ชอบบักกระป้อมมา
สวัสดีครับน้องฉลาม
น้องชานมอันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
เป็นใครมาวะ
ที่รีไซเคิลขยะ
ไม่รู้ผมว่าน่าจะคนแหละมั้ง
กูรู้เลยไอ้เหี้ยรถกูนี่มันรถกูกูรู้เลย นี่ไงมากับผัวด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย น้องหลามเฮ้ยเขามากับหญิง
หญิงไอ้เหี้ยตามึงตาหรือบอดเนี่ย ฮะ
หญิงไม่ใช่เหรอ
มึงตาหรือบอดเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ยโอ้โห
มึงอย่าแซวนะไอ้สัตว์มึงอย่าแซวนะ
โหระยำจัด โหระยำจัดเนี่ยทำกับพี่กูได้ไงวะเนี่ยโอ้ตาย
เออนี่มีปืนกูยิงนะเนี่ยไอ้สัตว์แล้วดูดิมันคุยเหี้ยอะไรกันไอ้เหี้ยดูมันคุยเดี๋ยวฟ้องอ่ะกูไม่รู้เรื่องนะบอกพวกมึงแซวกูเฉยนะไปไหนเฮ้ย ไอ้สัตว์
โอ้โหจบแล้วยังไม่ทันพูดเลยเลย
ทำไม
ไออีชานมบอกว่าไอเดย์ถามหาอยู่บอกงี้จบเลยโอ้โหเรียกกูพี่กูไอเดย์โอ้ยไม่เอาแล้วไม่ฟังแล้ว
เรียกกูไอเดย์แล้ว
เออ ไอ้นี่ปากแซบจัดกินไก่แซบมามั้งเนี่ย น้อง
เจ็บตาไหมพี่
อะไรนะครับ
เจ็บตาไหมคะเจ็บตาไหม
เจ็บตาไหม
ทำไมถึงเจ็บตา
เจ็บดิครับแสงแดดมันบาดตาครับแต่สายตาที่น้องฉลามส่งมานี่บาดใจมากๆเลย
สนใจครับ
แล้วกิโลอ่ะ
ไอชานม
ว่า
นี่แฟนเหรอ
เอ้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ยไม่ใช่ครับเราพี่อยู่
ฮะใครใครรอพี่คนเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
มั่วมั่วละ
อ้าวเออ มั่วกันไปหมด
ถาม ถามพี่
หลอกหลอก
มันปั่นมันปั่นไอ้
ฉลามเลย
หลอกให้พี่ขับรถมานะหลอกให้พี่ขับรถมานะคน
พวกนี้มัน
แน่แน่ไอฉลามรู้จักคุณเดย์ปะ
คนนั้น รู้จักค่ะ
ยังไม่เคย
รู้จักกันได้ไงอ่ะ
รู้จักกันตั้งนานแล้วตั้งแต่วันแรกโอ้โหที่เจอพี่เดย์แล้ว
ตั้งแต่วันแรกที่เจอเลยเหรอ่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเซิร์ฟมา
เอ้ยตั้งแต่วันแรกอะตั้งแต่วัน
เออ
โอ้โห
แรก
แล้วแบบเออเจอเขาทุกวันไหม
ไม่เพิ่งมาเจอพักหลังๆนี้เอง
เจอแค่วันนั้นวันเดียวพวกมึงก็ปั่นแล้วอะไรของมึง
เราก็หลอกให้หนุ่มมานั่นนี่หลอกมาด้วยนี่
เออ
เออ
ไม่คือแบบว่าก็คิดถึงน้องหลามไงก็อยากเจออะไรอย่างเงี้ยนาคมาคิดถึงอ่ะ
ขับ ขับรถมา4 ไมล์กว่าเพื่อมาฟังคำคิดถึงจากทุกคนโอ้น่ารักจริงๆเลย
เออเนี่ย
พี่รามพี่รามเอาถังน้ำมันเปล่า
จ้ะ พี่เดย์
ครับ
ทำอะไรอยู่
ตกเบ็ดอยู่ครับตกเบ็ด
พี่เดย์ทำอะไรอยู่
ตกเบ็ดอยู่ครับ
อ๋อ
หนู
นี่
ทำไมดู
หนูจะมาตกกับพี่ไหม
เออน้องหลามลองตกเบ็ดมาล่ะ
นี่นี่พี่เดย์พี่เดย์ดูนี่พี่เดย์ดูนี่
君の虜になってしまえばきっと。
แค่นี้หัวใจพี่เดย์ก็สั่นไหวอะน้อง
นี่
สาวพี่เยอะนะน้องน้องจะสู้ไหวอ่ะ
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ไม่จำเป็นต้องสู้เพราะเรายืนหนึ่งอยู่แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยพี่เดย์ต้องเอาแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหใจ
ชะตาขาดนะพี่บอกไว้ก่อน
ก็ลองดูว่าเราว่าใครจะชะตาขาดก่อนกันลองปะล่ะ
รู้จักพี่นี่ชะตาขาดเลย อือหือ
ลองปะล่ะว่าใครจะขาดก่อนกันนะมาดิ
ชอบเบียร์เบียร์
อืมโหย
เป็น
จีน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 
<laughs> เป็น
แถวนี้บรรยากาศมันดีนะ
อืมตกปลามีความ
อ่า
พี่เอาท่านั้นดิพี่เอาท่าอีก
สุขดีอ่ะ
อะไร
อันนึงอะ
แม่งแบบ
อะไรอะไร
เอออีกอันหนึ่งอะ
อีกอะไรเหรอ
มีนกมีปลา
เออเนี่ย
มีเขาให้ดูโอ้โห
อืม
อื
แต่ยังเห็นฉลามน้ำตื้นอีก
ม อ่ะ
ตาแม่งอย่างเฮี้ยเลยอะ
โอ้โห
ภูเขาแถวนี้แม่งบรรยากาศดีจริงๆเลย
มันนูนสูงเหลือเกิน
เออมันนูนมากเลย
หมายถึงภูเขาเหรอคะ
ใช่ภูเขาอะ
ใช่ครับภูเขา ถามดิมีกี่ลูกอ่ะ
แต่ภูเขาสองลูกนั้นเนินใหญ่นะข้างหลังอ่ะ
อี
อุ้ย
อ
จัดไปเลยืพี่จัดไปเลย
ม แม่งเอ้ยกูไม่อยากตกแล้วว่ะเบ็ดเนี่ย
อยากทำอะไรอ่ะแล้วจะไปตกที่แล้วจะไปตกเบ็ดที่ไหนอ่ะเฮ้ย
อันนี้อันนี้แย่อยู่ <laughs> อันนี้แย่อยู่ <laughs> ปั่นเกิน
เออเมื่อกี้นี้คืออะไรอ่ะฟิตอัพเหรอ
วิดพื้นวิดพื้น
บินอัพบินอัพ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยวิทย์น้ำข้างล่างกระจายเลยนะครับน่ะ
แข็งแรงไม่ไหวเลยนะเกินไปวิ
ไหนโอ้ยเขาโชว์เต้นนะครับไหนคุณโชว์วิดพื้นนี่
โชว์ศักยภาพไงว่าพี่อ่ะแข็งแรง
วิดพื้นวิดพื้นหน่อยครับวิดพื้นหน่อยโอ้โห
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย โอ้ ท้อว่ะ